ร่วมกันใน
ธรรมะยามเช้า
สังคม
โดยท่านพระครูปริยัติกิจธำรง
คนเดียวก็กลายเป็นสังคม
รักษาการเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์
คำว่าสังคมก็คือไปในทางเดียวกัน
กับหลักธรรมะ การอยู่ร่วมกันของสังคม
พอ คำว่าแปลว่าการเดินทาง
6 ข้อ
ไป เดียวกันก็กลายเป็นสังคม
เชิญรับชม ธรรมะได้
แปลจาก
ณโอกาสนี้
ภาษาบาลี ภาษาไทย ดังนั้นการอยู่ร่วมกันในทางสังคมเนี่ย เราก็ต้องรู้จักสังคมด้วย ในหลักทางพุทธศาสนาเนี่ยพระองค์ได้แยก คน ไว้กลุ่มใหญ่ๆอยู่ประมาณ6กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกกลุ่ม ราคะจริต จริตะแปลว่าเพื่อนเรานี่คงประพฤติ คุยเรื่องของเนี่ย ราคะเนี่ยแปลว่าความกำหนัดความชอบใจ ดังนั้นมองไปถึงอุปนิสัยใจคอของแต่ละคนที่แตกต่างกันไป ไม่มีใครผิดใครถูก เพราะเกิดมามันก็ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดแล้วแหละ อุปนิสัยของคนราคะจริตคือคนที่รักสวยรักงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ชอบ ให้คนเอาใจใส่ ถ้าไม่เชื่อก็ถามของกินดู ต้องรู้จักใจ ก็ ผู้คนก็รักสวยรักงามรักความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ชอบคำพูดที่มาไพเราะ อาหารก็ต้องอร่อย ดนตรีก็ต้องเพราะด้วย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นคนที่ชอบรักสวยรักงาม รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่สนองต่อความรู้สึกของตนเป็นใหญ่ ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเมื่อใดก็ตามถ้าติดในรูปเสียงกลิ่นรสเมื่อไหร่ มันก็กลายเป็นปมเป็นเงื่อนไขของความทุกข์เข้ามา ถ้าไม่ได้อาหารอย่างนี้ก็ไม่ทาน ต้องเอาอย่างใดอย่างที่ตนชอบอย่างเดียว ซึ่งโดยข้อเท็จจริงแล้วมันไม่ใช่ ร่างเราก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ฐานการเป็นอยู่มันก็เปลี่ยนไปตามสภาพ ดังนั้นถ้าเราอยากยึดติดอยู่อย่างเนี้ย มันก็กลายเป็นเงื่อนไขของความทุกข์ใจ นั้นพุทธองค์ก็เลยให้อสุภกรรมฐานก็คือว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันก็ไม่สวยไม่งาม มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา สภาพทั้งหลายทั้งปวงเหมือนไปทานอาหารวันนี้ร้านนี้อร่อย อุตส่าห์ชวนเพื่อนพี่น้องไปปรากฏว่าเปลี่ยนแม่ครัวใหม่ พอเปลี่ยนแม่ครัวใหม่ไม่ถูกใจอารมณ์ความขุ่นมัวก็ตามมา เหมือนงานเลี้ยงตั้งใจว่าจะพาพวกเพื่อนสนิทไปทานอาหารร้านนี้แหละ ไปวันนั้นปรากฏว่าอาหารไม่อร่อย ความรู้สึกของความไม่ชอบใจก็ตามมา การปรับใจที่จะทำให้เราเข้าใจหลักความเป็นจริงของชีวิตนี่แหละสำคัญ เพราะสิ่งที่เกิดมาก็เรียกประสบการณ์ของชีวิตเนี่ยบางครั้งเราเอาประสบการณ์ของชีวิตมันเป็นตัวตัดสินเรา มันก็กลายเป็นความทุกข์ของชีวิต แต่ถ้าเราได้เข้าใจความจริงว่าสิ่งที่สวยที่งาม สิ่งที่อร่อยไม่อร่อยมันก็เปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยที่ควรจะเป็น แต่นั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้ ความทุกข์มันก็จะน้อยลง ประการที่สองก็คือคนที่มีโทสะจริต คนที่อารมณ์ร้อน คนที่มีโทสะจริตอยู่ในตัวเราสังเกตง่ายๆว่า อารมณ์มันขุ่นง่ายใครทำอะไรที่กระทบกระทั่งใจเนี่ย ก็จะแสดงพฤติกรรมออกมาโดยตรง ชอบไม่ชอบก็ตรงนั้นแหละ พฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ มีความขุ่นมัวอยู่ในใจ แล้วก็ความเป็นตัวตนค่อนข้างจะสูง แต่ว่า ถ้าเกิดชอบใจใครเนี่ยก็สายเปย์เหมือนกัน มีไหม คนโทสะจริตคือถ้าชอบใจนี่เปย์ไม่อั้นเลยนะ แต่ถ้าไม่ชอบใจก็ไม่ต้องเผาผีก็เลย เป็นคนนิสัยลักษณะ มุทะลุดุดันอารมณ์ร้อนอารมณ์โกรธง่าย ถ้าอยู่ใน เป็นหัวหน้าส่วนราชการก็ลูกน้องก็ต้องดูอารมณ์ด้วย อย่าไปเซ็นเอกสารเซ็นหนังสือก็ดูฟ้าดูแดดดูลมด้วย วันไหนอารมณ์ดีก็เอาไปเข้าไปถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ห่างๆไว้ก่อน ดูอารมณ์ถ้าแปรปรวนหนักๆก็ต้องทบทวนต้องเข้าไปให้ถูกที่ถูกทาง แต่ถ้าชอบใจก็เป็นนักเลงโตเหมือนกัน คือสามารถเป็นที่พึ่งได้ยามที่ชอบใจถูกใจ สารนักเลงก็บอกบ้านใหญ่ เป็นที่พึ่งได้ ก็คนลักษณะนี้ เป็นนักเลงพอตัว ก็เราก็ต้องดูด้วย นั้นเมื่อเราโกรธบ่อยๆมันก็สั่งสมอยู่ในตัวเรามันกลายเป็นความประพฤติที่เป็นวิถีชีวิตเป็นนิสัยเรา นั้นหลักการพุทธศาสนาจึงให้ กรรมฐานก็คือพรหมวิหารธรรมเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา โดยเฉพาะเมตตาธรรมเนี่ย เพราะธรรมชาติของจิตใจของคนเราเนี่ยอารมณ์มันจะเกิด ดวงจิตมันเกิดทีละดวง ถ้าอารมณ์โกรธมาเมตตาก็หายถ้าเมตตามาอารมณ์โกรธมันก็หาย ดังนั้นเมื่อเราเลือกเส้นทางของชีวิตเนี่ยเพราะว่าโดยปัจจัยแวดล้อมเนี่ย เราก็ไม่อยากจะให้ความขุ่นมัวเกิดขึ้นในตัวเราในสังคม นั้นก็ควรจะหมั่นเจริญเมตตาอยู่เนืองๆความเมตตานี่แหละมันจะสลายความโกรธความเกลียดชังลงไปได้ เป็นน้ำใจที่ชโลมใจให้เรามีความรู้สึกในทางที่ดีซึ่งกัน ประการที่สามเนี่ย โมหะจริต คือคนโมหะจริตเนี่ยเป็นคนที่น่าห่วงที่สุด เพราะว่า ไม่เป็นตัวของตัวเอง ถ้าเรามีลูกมีหลานที่เป็นโมหะจริตก็เป็นห่วงว่าเจอเพื่อนไม่ดี คนลักษณะนี้ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร แต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงใหญ่ก็คือไม่เป็นตัวของตัวเอง เหมือนถ้าเรามีลูกมีหลานก็คือไปตามเพื่อนอย่างเงี้ยพอไปตามเพื่อนเจอเพื่อนดีก็ดีไปเจอเพื่อน แย่ก็แย่ไป ดังนั้นลักษณะนี้เนี่ย เราก็ต้องดูแลใจใส่มากที่สุดนี่คือกลุ่มคนที่น่าห่วง ไม่เป็นตัวของตัวเองดังนั้นเมื่อไม่ตัวของตัวเองก็ต้องมีหลักยึดทางใจ หลักยึดทางใจก็คืออารมณ์ของกรรมฐานส่วนนี้เนี่ยพระองค์ให้ใช้อานาปานสติ ให้พิจารณาลมหายใจเข้าออกเนืองๆเพราะมันเป็นสามารถมีความเป็นตัวของตัวเอง ผมไม่ไปโอนเอ็นไปทางซ้ายทางขวา มันสามารถพอเราพิจารณาอยู่เนืองๆเนี่ยมันจะลักษณะอันหนึ่งก็คือมันเกิดปัญญา การเจริญภาวนาทำให้เกิดปัญญา เหมือนเราอยู่กับตัวเราอยู่เนืองๆเนี่ย เราได้พิจารณาทบทวนชีวิตเราทุกวันทุกวันเนี่ยบางวันก็เข้าท่าบางวันก็ไม่เข้าท่าเท่าไหร่ เพราะว่าคนที่รู้ถูกรู้ผิดจึงแยกว่าถูกผิดได้จึงประพฤติถูกได้ แต่ว่าคนโมหะจริตเป็นคนที่ ภาษาหลักก็คือคนที่ไม่ค่อยจะรู้อะไร หรือรู้อะไรมาผิดก็จะจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้นขาดความเป็นตัวของตัวเองไป ดังนั้นอานาปานสติ พิจารณาอยู่ในเรื่อง ให้พิจารณาลมหายใจเข้าออกอยู่ได้อยู่ในตัวตัวเอง เกี่ยวกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง และก็สุ่มเสี่ยง ที่ คุมประพฤติกับเรือนจำมีโอกาสได้ใช้คนกลุ่มนี้ค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าไม่มีตัวของตัวเอง ชวนตัวไปไหนก็ไปเสียผู้เสียคนก็ง่าย นั้นพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย มันก็เกิด ในสังคมใหม่ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร สมัยก่อนก็ว่าเข้าเรือนจำก็ง่าย ไปพอหลวงพี่นิมนต์เข้าไปทุกวันต้องเช็คตั้งแต่ประตูเข้าแต่ก่อนก็300กว่าสุภาพสตรีก็10 กว่าคน ทุกวันเห็นว่าอะไรนะ 2,400 กิจการเจริญก้าวหน้า ปกติก็รัฐบาลไม่มีนโยบายยุบเรือนจำบ้างบ้าง ใช่ไหม เพราะว่าจะมาไปไหนเราไปสวิตมันมีเรือนจำกลางเกาะน้ำ เขาก็ยังทำพิพิธภัณฑ์เลยแสดงว่าอะไร มันบ่งบอกว่าพฤติกรรมคนได้เปลี่ยนไปแล้ว แต่นั้นเรือนจำเจริญก้าวหน้าอย่าไปดีใจ แสดงว่าเราต้องมีภาระเยอะมาก คุมประพฤติต่อออกจากเรือนจำแล้วต้องคุมประพฤติต่องานไม่หยุดไม่หย่อน นั้นกลุ่มคนทั้งหลายทั้งปวงในพฤติกรรมเหล่านี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ ประการที่สี่ก็คือคนวิตกจริต คนวิตกจริตคือจะทำอะไรเนี่ยมันจะคิดเยอะ โยมสังเกตก็ได้ถ้าพูดใต้บังคับบัญชาสั่งปุ๊บบ่นปั๊บ มีไหมเนี่ย พอจะสั่งงานอะไรคิดไปทุกเรื่องอันนั้นก็ยากอันนี้ก็ยุ่ง เป็นคนค่อนข้างจะคิดบ่นหน่อยๆหรือใครมีคนคิดบ่นอยู่ข้างบ้านบ้าง ก็บ่นเยอะก็จะวิตกไปหลายๆเรื่องคิดเยอะคิดเยอะ ดังนั้นถ้าคิดเยอะแล้ว มันจะมีความวุ่นวายสัพเพสังขาราทุกขาเนี่ย สภาพการปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงมันทุกข์ เมื่อคิดมากมันก็ทุกข์มาก ดังนั้นลักษณะนี้เนี่ยก็ต้องมาดูอานาปานสติเช่นเดียวกันก็คือ ให้นำกรรมฐานเหล่านี้ไปใช้ เพราะมันจะคลายความวิตกกังวลใจของเรามันจดจ่ออยู่กับลมหายใจ เพราะลมหายใจก็มันเป็นคุณอย่างเดียวมันไม่เกิดโทษกับใคร เพราะถ้าไม่มีลมแล้วไปแน่ดังนั้นถ้าใจมันจดจ่ออยู่กับลมหายใจ สติมันก็จะทำงานเรียนรู้กับมันอยู่เนืองๆเป็นข้อสังเกตในหลักของกรรมฐานอันหนึ่งก็คือว่า เมื่อใดก็ตามถ้าเรารู้เท่าทันในสิ่งที่เกิด แสดงว่าสติเราสมบูรณ์ เมื่อสติเราสมบูรณ์เนี่ยหลักทางพุทธศาสนามีอยู่ข้อเดียวที่เป็นสุดยอดของธรรมก็คือความไม่ประมาท เมื่อความไม่ประมาทก็คือจัดแจงชีวิตเราได้ถูกต้อง ข้อผิดพลาดมันน้อยลงทุกข์มันก็น้อย ข้อผิดพลาดมากทุกข์มันก็มากอันเดียวกันดังนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้า เจอคนลักษณะวิตกจริตก็ใช้อานาปานสติช่วยได้ เราถ้าหลวงพ่อเยือนก็ใช้ น้ำเย็น น้ำเย็นก็คือเหมือนไปแล้วก็รู้ว่าน้ำมันเข้าไปที่จริงก็คือการฝึกฝนสตินี่แหละ เป็นลมกรรมฐานจากลมเป็นน้ำ ทำให้สติเรารู้เท่าทันในสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเรารู้เท่าทันไม่ว่าจะเป็นสภาวะใจถ้าลึกๆเข้าไปเนี่ย เราจะรู้แม้กระทั่งความคิดของเราคิดอะไรต่อยอดมันยังไง ถ้าขณะนั้นเรารู้เท่าทันในสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆบ่อยเข้า สติเราก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้นโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดในการใช้ชีวิตก็น้อยลง และคนวิตกจริตก็ต้องใช้อานาปานสติเช่นเดียวกัน กลุ่มคนที่ห้าก็คือศรัทธาจริต คนที่มีศรัทธาแรงกล้าเนาะบางที เชื่ออะไรแบบง่ายๆแต่ว่า ถ้าภาษานักบริหารก็คือเป็นคนที่มีพลังเยอะ เพราะศรัทธามันเป็นพลังเป็นกำลังใจ ถ้าเชื่อในทางที่ถูกต้องดีงาม มุ่งมั่นก็จะเดินไปสู่จุดหมายความสำเร็จได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นส่วนดี ส่วนที่ไม่ดีคือถ้าไปเชื่ออะไรผิดมาเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นส่วนนี้เนี่ยพระพุทธองค์ก็เลยให้กรรมฐานก็คือ อนุสติ6คือพุทธานุสติธรรมาสังฆา จาคะ จาคะคือความเสียสละศีละก็คือศีลแล้วก็เทวตา นุสติ เทวดาในที่นี้หมายถึงนึกถึงความหิริโอตตัปปะคือคุณธรรมเทวดานี่แหละ ดังนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสังเกตว่า พระองค์จะแยกให้กลุ่มที่มีความศรัทธาไปเกาะเกี่ยวแต่สิ่งที่ดี เพราะว่าถ้าเกาะเกี่ยวกับสิ่งที่ดีเชื่อในสิ่งที่ดีเขาจะมีกำลังมหาศาล ที่จะพัฒนาชีวิตเข้าสู่จุดหมายได้ เร็วขึ้น เพราะจะไม่คลอนแคลนเชื่ออะไรและมุ่งมั่นสูงมากนี่เป็นส่วนจริต จริตสุดท้ายคือผู้ที่จริตกลุ่มนี้เป็นคนที่มี เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาด ความเป็นคนเก่งคนฉลาดเนี่ย มันก็ ความเชื่อมั่นตัวเองสูง โอกาส ลักษณะนี้คือเชื่ออะไรเชื่อมั่นอะไรก็ มีความรู้ความสามารถสูง ดังนั้นสิ่งนี้อาจจะก่อให้เกิดความประมาทได้ ดังนั้นพระองค์ก็เลยให้มรณานุสตินึกถึงความตายอยู่เนืองๆจะได้ชีวิตจะได้ไม่ประมาท นี่คือส่วนสำคัญถ้าเราได้อยู่ในสังคมเราก็จะเห็นว่า วังวนของชีวิตเราอยู่กลุ่มนิสัยใจคอลักษณะเนี้ย ที่นำมาปรารภสู่ท่านผู้ฟังก็คือเราให้เข้าใจ คนรอบข้างเราว่าเป็นนิสัยใจคอยังไงแล้วเราก็ปรับจูน ก็ไม่มีใครสมบูรณ์แบบในตัวต่างคนก็ต่างมีข้อบกพร่อง แต่ว่าถ้าเราเอื้ออาทรหมายความว่า แรงมาแล้วก็ผ่อนไป ถ้าแรงมาแรงไปมันก็ทะเลาะเบาะแว้ง เหมือนน้ำกับไฟนั่นแหละ ถ้าเราเอื้อซึ่งกันและกันโกรธมาเราก็ถอยออกมาหน่อย ชีวิตเราก็อยู่ด้วยกันได้มันต้องยืดหยุ่น เราจะไม่อยู่คนเดียวเราอยู่เป็นสังคม แต่ว่าในจริตหกเนี่ยบางคนมันก็เจือ หลายๆจริตเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะถ้าโทสะจริตบวกกับพุทธิจริต อันนี้อันตรายเพราะว่า พลังแห่งความโกรธบวกกับอัตตาหรือความสามารถที่มีอยู่นั้น มันก็จะทำให้เป็นคนที่มุทะลุดุดันและไม่ฟังใคร เมื่อไม่ฟังใครก็อยู่ที่กันนอกไม่ขนาดนี่ก็เป็นส่วน แต่ถ้าผสมผสานเข้าราคะจริตเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นคนนุ่มนวล มันเจือหลายๆจริตด้วยกันก็ด้วยกันมัน balance กันพอดีมันเหมาะมันควร เหมือนอาหารเหมือนแกงเรานี่แหละถ้าปรุงถูกที่ถูกทางมันเครื่องปรุงมันเหมาะพอดีมันก็อร่อยดังนั้นชีวิตของเราก็ ทำยังไงให้มันกลมกล่อมให้มันอร่อยเหมือนแกงที่อร่อย ก็จัดวางชีวิตเราผสมมานั่นหน่อยผสมมานี้หน่อย ทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่ในตัวแต่ถ้าเราเลือกสิ่งที่ดีงามมาใช้ มันก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์เราอยู่ตรงไหนอยู่ในสังคมไหนเราก็อยู่ได้สบาย แต่ถ้าเราไม่ปรับตัว อยู่ตรงไหนก็ลำบากเช่นกันในสังคมทุกมิติทางสังคม มันก็มีต้นทุนที่แตกต่างออกไป หมู่ไม้ทั้งหลายทั้งปวง มีทั้งต้นไม้ยืนต้นมีทั้งไม้ล้มลุกมีทั้งต้นไม้ที่มันเป็น ดอกไม้บานเล็กน้อยแต่ถ้าผสมผสานกันได้ดีเกิดความสวยงาม ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบก็เติมเต็มไปตามที่ควรจะเป็นสังคมทุกสังคมมีดีและข้อเสียแต่ถ้าเราพยายามที่จะหยิบข้อดีมาใช้ ก็เป็นคุณเป็นประโยชน์กับสังคมเช่นเดียวกัน ทุกคนมีคุณค่าเสมอ ท่านโตเสโกมนุษย์เสสุมนุษย์ผู้ดีแล้วถือว่าเป็นผู้ประเสริฐที่สุดแสดงว่าเราก็พยายามที่จะขัดเกลากล่อมเกลา ตัวเรา ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน มันไม่ใช่จะได้เหมือนกันทุกคนต่างคนก็ต่างมีต้นทุนที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็ขอให้ใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์แก่ชาวโลกนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ปรับจูนใจเข้าใจใจเขาใจเราแต่ละคนก็แตกต่างกันไป พยายามที่จะเข้าใจคนอื่น อย่าพยายามให้คนอื่นเข้าใจตัวเราให้มากเพราะว่าโดยธรรมชาติของคนก็จะมีความเห็นแก่ตัวอยู่ในตัวอยู่แล้ว ถ้าเราปรับจูนใจได้เราก็อยู่แบบเป็นสุขนั่นก็อนุโมทนาในบุญกุศลที่ทุกท่านตั้งใจมา ร่วมทำบุญใน ของวันเสาร์ หน่วยงานก็หมุนเวียนกันไป โยมที่มีเวลาก็มาทุกวันเสาร์อนุโมทนาขอต้นทุนในบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง กุศลเจตนาที่ทุกท่าน ทำไว้ดีแล้วประพฤติไว้ดีแล้ว จงบันดาลทานขอให้ทุกท่านในครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละก็พัฒนาสามสมบัติสามสมบัติทุกท่านทุกประการ
สาธุ